โอเคนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินกันไหมนะครับ ขอเช็คก่อนนะ อันนี้อันนี้ได้ยินชัดแจ๋ว ได้ยินชัดแจ๋วนะครับอ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เข้ามากันหรือยังนะฮะ หลายหลายคนนะครับอยากจะรู้จักเรานะว่าน้ำยา Mega Shield เป็นยังไงเดี๋ยวเราวันนี้ที่มาของ Mega Shield นะครับ in Thailand นะครับสาระสำคัญที่หลายๆคนน่ะอ่ายังไม่รู้นะครับว่า ผมได้รับความมหัศจรรย์จากน้ำยาตัวนี้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคนเข้ามาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะขนาดไหนนะครับนะนะครับ อันนี้สวัสดีช่อง มิสเตอร์มิกกี้บูติคาด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ RPM Auto Detailing นะครับทั้งสองช่องนะครับวันนี้ไลฟ์สดพร้อมกันนะฮะทั้งสองอันเลยแล้วพร้อมผมก็ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขอดู อาร์ พี เอ็ม นะฮะ อาร์ พี เอ็ม ขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ อาร์ พี เอ็ม มีคนเข้ามาดูเยอะหรือยังครับผม ก็
ขอเช็คแป๊บนึงนะ
ครับผม วันนี้อาจจะไลฟ์กันนิดนึงเพราะว่าอ่าที่มา ที่มาเยอะอยู่นะบอกไว้ก่อน เสียงชัดเจนนะครับเสียงชัดเจนมากนะครับ ที่ผมต้อง
เสียงเสียงอันนั้นชัดเจนแต่เสียงของมิกกี้ชัดไหมเดี๋ยวขอดูก่อน
อ่าได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ กล้องนิดนึงนะเพราะว่าอ่าห้องนี้ไม่ได้จัด มาเพื่อสำหรับการไลฟ์สดนะครับแต่มีเสียงกล้องเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ อ่าตอนนี้นะครับเข้ามาหรือยังโอ้สวัสดีครับคนดูนะฮะตอนนี้นะครับเวลาสามทุ่มนะหลายๆคนก็คงจะสงสัยนะฮะว่าอ่าวันนี้ทำไมมิกกี้นะครับหรือ อาร์ พี เอ็ม จะมาไลฟ์สดมืดจังเลยทำไมวันนี้มีรถอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับหลังจากที่
ยังไม่ได้แท็กใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้แท็กใช่ไหม
แท็กแล้วนะฮะแท็กแล้ว
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะครับ โอเค ไม่รอแล้วไม่รอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอ เริ่มที่ ประวัติความเป็นมาของ อาร์ พี เอ็ม ก่อนแล้วกันเนาะด้วยตัวร้านผมเป็น อาร์ พี เอ็ม อ่าเป็นร้าน อาร์ พี เอ็ม Car Wash มาก่อนนะครับก็ เราจะ ในเรื่องของการล้างรถนะครับแต่ที่จริงเรา ทำเคลือบแก้วมาก่อนสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่มีน้ำยาตัวเองความมหัศจรรย์ของน้ำยา Mega Shield นะครับอันนี้ ถ้าใครรู้แล้วเนี่ยก็ รอให้เพื่อนฟังด้วยนะครับสำหรับ Mega Shield ในประเทศไทยนะผมบอกก่อนผมเป็น dealer นะครับภาคพื้นเอเชียตะวันออกเลยทีเดียวนะครับสำหรับ น้ำยา Mega Shield นะครับที่มาที่ไปของเขาเนี่ยนะฮะ อันดับแรกเลย พูดแล้วเดี๋ยวจะตกใจนะครับว่า ได้มาอย่างนี้จริงๆเหรอคุยกับเกาหลียังไงคนหลายๆคนจะสงสัยว่าคุณไปดีลกับเกาหลียังไง เพราะว่าเอ่อ เกาหลีผมก็พูดไม่เป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งนะฮะงูงูปลาปลามากๆนะฮะ แล้วแล้วแล้วน้ำยาได้มาได้ไงนะครับ น้ำยาเนี่ยเกิดจาก ความที่เราไม่มีและเราอยาก มีน้ำยาเป็นของตัวเองซึ่งในวันนั้นนะฮะ ทางแอดมินก็ได้ไปเจอเพจนะครับซึ่งมีน้ำยาตัวเนี้ยซึ่งเวอร์ชันแรกจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวสามขวดนี้นะครับซึ่งตอนนั้นก็คือตัว ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นตัว unique ของตัว Mega Shield อยู่ก็คือตัว Super Coat ของเรานี่เอง น้ำยาตอนนั้นของ Mega Shield นะครับคือที่เกาหลีอ่ะตัวตัว Mega Shield เนี่ยค่อนข้างนะครับอยู่ในกลุ่มบนของตลาดมากๆนะครับแล้วก็ทางตัวผู้บริหารเองหรือว่าผมเรียกว่าบอสแล้วกันทางบอสเองเนี่ยเขาไม่ได้ให้ง่ายๆนะฮะ คือ โชคดีของผมบอกก่อนว่า เมื่อก่อนหลายๆคนจะรู้ว่ามีอ่าที่ร้านเราจะมี อาร์ พี เอ็ม Pro Bike ด้วย อาร์ พี เอ็ม Pro Bike เนี่ยทำให้ผมนะครับได้ไปเที่ยวทั้ง เกาหลีฟรีๆเลยเพราะว่าจาก dealer ของของจักรยานเนี่ยเราทำยอดได้เราเลยได้ไปเที่ยว ซึ่งในการที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราแอบโดดวันหนึ่ง บอกเลย
ขอมือถือหน่อยค่ะ
แอบโดดวันหนึ่งนะฮะแอบโดดวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปดีลงานนะครับกับทาง Mega Shield ทาง Mega Shield ก็มารับเราที่โรงแรมเลยนะฮะซึ่งอันเรื่องนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากหลายๆคนคงถามว่าแล้วแล้วคุณคุยกันยังไงนะครับคุยกันภาษาอะไร ตอนนั้นโชคดีผมมีน้านะครับที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่เราก็เลยใช้ใช้น้าเลยบอกน้าช่วยผมหน่อยนะครับให้ให้ให้แปลภาษาอังกฤษผ่าน โซเชียลมีเดียซึ่งเรียกว่า ไลน์ ตอนนั้นนะครับ โซเชียลมีเดียนะฮะมีผล เอ่อ มีคุณงามความดีแล้วกันกับผมมาตั้งแต่เริ่มต้นละนะครับตอนนั้นผมดีลงานผ่านโซเชียลมีเดียคือการคุย ไลน์ ผ่านต่างประเทศเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์คุยถึงจะถึงจะโรมมิ่งไปก็ตามแต่ว่า โทรโรมมิ่งจะดีลนานได้ยังไง ถามว่าเด็กตัวเล็กเขาจะมาเชื่อเหรอ ก่อนหน้านั้นเราเขียนเมลหาเขา ครึ่งปีนะครับสำหรับน้ำยาเคลือบแก้ว Mega Shield ตัวเนี้ยเขาก็เพิ่งสตาร์ทอัพมาก่อนเราประมาณสามปีป่ะหรือปีหกเดือน แต่ว่าทางบอสเนี่ยทำงานด้านนี้มาแล้วเป็นสิบปีก่อนที่จะมีแบรนด์เป็นชื่อว่า Mega Shield นะครับก็ตอนนั้นเขาสตาร์ทอัพและเรา เป็นประเทศแรกนะครับที่ติดต่อเขา ผ่านอีเมล ซึ่งกว่าจะตอบอีเมลเนี่ย สามถึงหก เดือนนะครับ ใช้เวลานานมากๆนะครับ อ่า กล้องนี้หล่อมากนะฮะ สำหรับ ตัวนี้นะครับ สามถึงหก เดือนกว่าเขาจะตอบอีเมลกลับมานะครับ ซึ่ง อ่า เราก็บอกแล้วว่าเรามี plan ที่จะไปเกาหลี วันนี้ต้องใส่ดึกหน่อยนะ <laughs> ลากยาวแต่ที่มาจริงๆเลย ใครได้ฟังอันนี้นะ ก็จะบอกว่ามหัศจรรย์มาก คุณดิวมาได้ยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับด้วยว่า ดิวได้ยังไงนะครับ อ่า ในส่วนของ น้ำยานะครับ ก็ เขาพาเราไป เขาพาเราไป ที่ ร้าน ที่ร้านก่อนเลย เพื่อที่จะได้ ได้ ได้เสนอว่ามีน้ำยาอะไรยังไงบ้างนะฮะ เราโดดเที่ยวของทัวร์ไปหนึ่งวัน เขารับเราไปนะครับ ซึ่งจะบอกว่า ไปสองคนนะฮะ ไปกับภรรยาของผม หรือว่าแอดมินเนี่ยแหละครับ ภาษาก็ไม่รู้ คนในนั้นผมก็ไม่รู้จักนะฮะ เขาก็ไม่รู้จักเรา เขาก็พาเราไปนะครับ แล้วเหมือน แล้วเหมือนเขาดีลงานผ่าน ความรู้สึก ใช้พูดคำนี้ดีกว่า ดีลงานความผ่านความรู้สึกดีๆนะฮะ ซึ่ง ซึ่งจะพูดแล้วเนี่ยก็แหม ซึ่งนิดๆนะฮะ ความลับมันอยู่หลังจากนั้นนะฮะ คือ ซึ่งเราเนี่ยเราเป็นเด็ก เราใช้ความ ความ ความลับที่เป็นเด็กในการไปดีลงาน เราขอเลย บอกเลย ผมขอน้ำยากับชุดหนึ่งได้ไหม ทางบอสเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เราแล้วสองชุด ก็ได้น้ำยาชุดนั้นนะ สองชุดนั้นนะกลับมาทดลอง ที่เมืองไทย อันนี้ตัดภาพกลับมาที่เมืองไทยนะฮะ จะบอกว่าวันแรกนะครับ ไม่ใช่วันแรก เดือนแรกเลย ที่อยู่กับน้ำยา Mega Shield นะครับ ผมบอกเลยว่า อย่างงงฮะ ไม่รู้ว่า ดีอย่างที่เขาพูดไหม เพราะว่าตอนที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยนะฮะ ด้วยความที่เราแปลก็ไม่เป็นนะครับ แล้วเราก็ใช้ conference ผ่านไลน์นะครับ ทำให้อาจจะสื่อสาร ด้วย ด้วยคำภาษาอังกฤษคำ แปลเกาหลีมาคำ แล้วก็แปลเกาภาษาอังกฤษมาใส่เราอีกคำนึง มันดูหรูหรา มันดูเวอร์ไปหรือเปล่าที่เขาพูดมาว่าน้ำยาประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างที่เขาพูดอย่างเงี้ย ตัวนี้มีความแข็งระดับนี้นะครับ เขาทดลองมาหมดแล้วนะฮะ เทียบกับรุ่นยี่ห้ออื่น และน้ำยาที่เราใช้อยู่ณเวลานั้น เป็นเพียงตัวเริ่มต้นของเขาเท่านั้น อ่า ฟังแล้วก็แอบขึ้นนิดๆนะ เฮ้ย ทำไมมันดูโม้ มันดูเวอร์จังอะ ใช่ไหม แต่สิ่งนั้นนะมันพิสูจน์ไม่ได้ มันพิสูจน์ได้ตอนที่เราใช้เองนี่แหละครับ จะบอกว่าช่วงแรกที่ใช้กับเขาสาม สามเดือนนะฮะ ไม่เห็นอย่างที่มันพูดเลยนะครับ เพราะอะไร วิธีการนะครับ วิธีการของน้ำยาแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ยาสีฟันบีบใส่แปรงแล้วแปรงได้ทุกอัน อันนี้มีสูตรเฉพาะของเขา วิธีการทำงานจะมีขั้นตอนที่ชัดเจน คุณข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไม่ได้ เขาพูดมาอย่างนี้ชัดเจนในเมล แล้วถามว่าแล้วเอาไงแล้วตัดสินใจแล้วเราต้องเอามาให้ได้ ความลับอยู่ตรงนี้ครับ ความมหัศจรรย์ของธุรกิจ ปกติเวลาเราซื้อของนะครับ เราจะซื้อด้วยการจ่ายทั้งหมดก่อน แล้วก็ได้ของเข้ามา ยิ่งยิ่งเป็นคนไทยด้วยนะบอกไว้เลยว่า เราอะไม่ไว้ใจเขา เขาก็ไม่ไว้ใจเรานะครับ
เขา
อย่าอย่าเชื่อว่า อย่าเชื่อว่าคนอื่นจะโกงเราได้อย่างเดียว เขาก็ เขาก็กลัวเราโกงเช่นกัน แต่ผมด้วยความเป็นเด็ก อันนี้คือเคล็ดลับที่ผมบอกเลยด้วยความเป็นเด็กนะฮะ เราขอ เอาขอเลย เราขอจ่ายเพียงครึ่งเดียวก่อน แล้วคุณส่งน้ำยากลับมาทั้งหมดได้ไหม และในอีกสามเดือนเรามาเจอกัน คุณมาสอนวิธีการทำงานให้เรานะครับ ช่วงเวลานั้นมันก็จะได้กว่าจะส่งมาทางเรืออะไรเงี้ย ก็ประมาณเดือนสองเดือนพอดี เป็นช่วงเวลาที่เราลุ้นมาก เราโอนตังไปก่อน ก็ลุ้นเหมือนกันว่าน้ำยาจะมาไหม ถึงครึ่งหนึ่งมันก็เงินเนาะ จะบอกว่าไม่ใช่จำนวนน้อย เพราะว่าในช่วงแรกที่การเปิดบิล ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตาม นะ จะต้องค่อนข้างเปิดบิลค่อนข้างสูง ซึ่งจะบอกว่าผมเป็นร้านคาแคร์เล็กๆนะครับ ซึ่งอยู่ในย่านนี้ก็คือแค่นี้ก็คือใจกล้าสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งแล้ว วันนั้นผมเป็นเด็กน้อย จริงๆนะฮะ แล้วถึงเวลาได้ของมานะครับ จะบอกว่าอยู่กับมันอีกสามเดือนก็งงมากครับ ไม่รู้จะใช้งานเขายังไง แล้วเรา พี อาร์ ในการไปแล้วเนี่ย เราก็หวังว่ามันจะขายหมด มันจะขายอย่างน้อยก็ไปได้ครึ่งนึงอะเนาะ ทุกคนมีการตลาด แต่การตลาดของผมอะไม่มี สำคัญมากครับ การตลาดสำคัญมากๆครับ กับการขายของทุกอย่างบนโลกนี้ นะฮะ การการตลาดเพียงตัวเดียวสามารถกำหนดเป็นกำหนดตายให้คุณได้เลยนะฮะ เราไม่ทำการตลาด เราทำการตลาดไม่เป็น เราอ่อนต่อโลก ใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับ เราอ่อนต่อโลกมากๆ ซึ่งน้ำยาก็มาคงคลังของเราเต็มๆ เอาแล้วครับ ยังไงล่ะตอนนี้ น้ำยา น้ำยามาแล้ว จ่ายครึ่งหนึ่งแล้ว ทางเจ้าของแบรนด์จะมาหาเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินไปแล้ว เงินยังไม่เข้าสักบาทเลยนะฮะ ความวิกฤตของช่วงนั้นตอนนั้นนะฮะ ทุกอย่างอันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้มีเรื่องมหัศจรรย์ให้ฟังอีกเยอะเลย ว่าความมหัศจรรย์ของของร้านผมเนี่ยมันมีอะไรให้ฟังเยอะ แต่ที่มาของ Mega Shield เนี่ยก็นี่แหละครับเป็นที่มาที่หลายๆคนนะยังไม่รู้ว่าเขามายังไง สรุปสุดท้ายนะครับ ก็ทางบอสก็มาสอนเราครับที่ อาร์ พี เอ็ม เป็นเวลาทั้งหมดสองวันเนาะสองวันเราก็พาไปเที่ยวตาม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 หน้าที่ของคนไทยนะครับ แต่เราเนี่ยไปประเทศเขาหลายรอบมากทุกด้วยทุกปีนะฮะเราจะไปอบรมอบรมอ่า product ใหม่นะครับ แล้วก็ ดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำยา น้ำยาของเรานะครับบอกไว้เลยนะครับ ได้รับการพัฒนาผ่านการ request ปัญหาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความชื้น ความหนาต้องการแบบไหน จะบอกว่าน้ำยา Mega Shield in Thailand ก็ only in Thailand เท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าเป็นสูตรที่ผมกับทางบอสได้ปรับปรุง เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยเท่านั้น เพื่อให้เหมาะกับสภาพการทำงานของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำยาที่ผลิต ใช้ในประเทศไทย ให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีที่สุดผ่านการศึกษาและดูงานมาตลอดทั้งหมด สี่ ปี วันนี้ Mega Shield Thailand คือหรือหรือหรือเรา RPM Auto Detailing นะครับอ่า
ย่างปีที่ห้า
ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้ว ถ้ามีโอกาสหรือช่วงที่โควิดนี้หมดไป อาจจะได้กลับไปดูงานที่นู่นอีกนะครับ แล้วเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของน้ำยาที่ดีไปเรื่อยๆ ผมอยู่กับเขามา สี่ถึงห้า ปีเนี่ยอยากให้ดู gen นะครับ gen ตรงนี้เป็น gen แรกนะครับ ก็จะมีน้ำยา มีมาแค่นี้นะครับ มีมาแค่นี้ สวยหรูมากนะครับ แต่มาเป็นร้อย เป็นร้อย เป็นพันขวดนะครับ บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างขนลุกขนพองมากตอนนู้นนะฮะ เพราะว่าเราจะขายยังไง การตลาดไม่มีเลยนะฮะ มา gen ที่สองนะครับ เริ่มดีขึ้นนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นแพ็กเกจนี้ แพ็กเกจแรกมาอย่างนี้นะครับ เป็นเป็นกล่องจั่วปัง เพราะบอกไว้เลยว่ากล่องทุกกล่องนี้มีมูลค่านะฮะ เพราะว่า air freight มาหนักมาก บอกเลยว่ากล่องเนี้ยค่า air freight อย่างน้อยมีสองร้อยบาท ค่ากล่องอาจจะหลักสิบ แต่ค่ากล่องบินมาสองร้อย บอกเลยนะครับ เพราะนั้นในการปรับปรุงแม้กระทั่งกล่องตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เพียงของประเทศเรา เขาก็รับรู้ถึงปัญหาของประเทศเขาที่เวลาจะไปส่งไปที่อื่นด้วย เขาก็เลยปรับปรุงให้กล่องมาเป็นออกไปทาง cosmetic มากขึ้น เพราะว่าทางน้ำยา Mega Shield หรือว่ากลุ่มการทำงานของเราเนี่ยทำเพื่อทำให้รถสวยงามเท่านั้น เพราะนั้นเขาจะออกแบบมาให้กล่องดูสวยงาม อันนี้คือ gen ที่สองนะครับ สวยงามมาก เหมือนที่ทาหน้าเลยนะ แต่ทาหน้าไม่ได้นะฮะ ทาตัวก็ไม่ได้ ทาแล้วทาทานี้ได้อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของตอนนี้ gen ที่สามกำลังมาแล้ว ก็คือในส่วนของตัวนี้ แพ็กเกจอัลฟาอันนี้เหมือนการโฆษณาขายของแต่ไม่ใช่นะฮะ ผมพยายามจะให้ดูว่าความเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งกล่องของเขานะฮะ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ของที่ใช้คืออยู่ในนี้ แต่การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยทำให้ประโยชน์ของการขนส่ง แล้วก็ประโยชน์ของอ่าประโยชน์ของการใช้งานจริงๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเอ่อจะบอกว่า
เรายังไม่จบเลยมาเขามาที่นี่แล้วยังไงมาสอนที่นี่แล้วยังไงต่อ
ยังไงอ่ะ อันนี้ผมก็ลืมนะ
<laughs>
อ่ะอันนี้แอดมินก็ท้วงมานะครับว่าเขามาสอนที่แล้วทำยังไงต่อล่ะครับ
เออมาจ่ายอีกครึ่งหนึ่งที่นี่
มาจ่ายครึ่งที่นี่ อันนี้ไงก็บอกว่าเป็นเป็น unique มาก จะบอกดีไหมอ่ะเนาะมันเป็นความลับมากเลยนะ
<laughs>
ธุรกิจของผมมาอยู่ได้ด้วยศรัทธา ผมศรัทธาในแบรนด์ผมมาก แต่ผมต้องเสียความของรักของผมไปเหมือนกัน ของรักของผมก็คือ ผมต้องเสียรถยนต์ผมไปหนึ่งคัน เพื่อจะได้ได้เอามาจ่ายน้ำยาอีกครึ่งหนึ่ง หลายๆคนจะรู้ประวัติของผมเมื่อก่อนผมจะมีรถซิ่งของผมมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ แต่นั่นคือคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราพยายามพยายามรักษาเอาไว้ แต่ถ้ารักษาในสิ่งที่เรารักเอาไว้แล้วเสียสิ่งในอนาคตที่มันจะกำลังจะมา คุณจะเลือกอะไร ผมเลือกอนาคตครับสำหรับ
แล้วก็
สำหรับใครหลาย
ที่เวลาดิวกับเกาหลี
ๆคน นะ
ที่ก็เออไม่มีใครเขาดิวกันแบบนี้
ใช่ไออย่างหนึ่งครับตอนนี้อ่าความลับของมันคือ unique ที่สุดเลยคือ ทางบอสก็บอกว่า ไม่มีใครเขาดิวกันอย่างนี้หรอกนะ ทุกคนคงรู้นะ ใครจะใครจะบ้าว่าส่งของมาร้อยเปอร์เซ็นต์จ่ายครึ่งหนึ่ง ไม่มีใครทำบอกเลย ไม่มีใครทำบนโลกนี้ เหตุผลนะครับ ที่ทางบอสนะฮะให้น้ำยาของเรามา ร้อยเปอร์เซ็นต์และยอมให้เราจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วบินมาสอนเราอีกนะฮะบินมาสอนเนี่ยเราไม่ได้จ่ายเขาเลยสักบาทนะครับ ค่าลงลงค่าโรงแรมค่าเครื่องเขาเขาบอกเขาเขาเขาจ่ายเองหมดเลย บอสดีใจดีมากๆ บอกไว้ก่อนนะครับ ซึ่งหลายๆคนรู้ไหมฮะ ว่าบอสพูดกับผมว่าอะไร แต่ว่าเขาพูดกับผมตอนที่เรากลับเกาหลีอีกรอบนึงนะนะที่นี่เขาไม่ได้พูด ที่ประเทศไทยเขาไม่ได้พูด แต่ในวันที่เราบินไปเกาหลีอีกรอบนึงเพื่อจะไปดูงานรอบที่สองตัวเขาเรียกว่าอัปเดตผลิตภัณฑ์ เขาบอกว่าหน้าผมอะเหมือนลูกชายเขา และเขาก็เอารูปมาให้เราดู หน้าผมจริงๆเลยฮะ แต่ว่าตัดตรงเกาหลีนะครับ เป็นมิกกี้เวอร์ชั่น Korea นะครับ ก็ก็ก็ประทับใจมากนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมกับบอสนะครับเออรู้สึกรู้สึกดีต่อกัน ซึ่งจะบอกว่าแบรนด์นี้นะฮะ จะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วครับ ที่จะได้ทำตามที่บอสต้องการนะครับ อีกปณิธานตรงนั้นก็ก็ก็ผมทำมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะบอกเลยกันว่าในส่วนของหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่ ก็จะทราบนะครับ นอกจากในส่วนของงานเคลือบแก้วแล้ว หรือว่าในงานของ Detailing ต่างๆ ผมยังมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งงาน ก็คือในส่วนของการสอนการ Training บุคคลที่จะเปิด car care หรือเคลือบแก้วหรือ detailing นี่เอง ผมเปิดสอนมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็จะรู้ผ่าน insight จริงๆ ต้องรู้จักกันจริงๆ ถึงจะถึงจะสอน ใช้เวลาในการสอนนะครับ เมื่อก่อนใช้เวลาเต็มที่เลย สาม วัน เพราะว่าหนึ่งนะครับ ผมสอนเหมือนกับลูกน้องของผม ซึ่งเดี๋ยวนี้ในการสอนของผมจะมีความกระชับมากขึ้น แล้วก็เร็วมากขึ้น และการสอนของผมที่จะเปิดคอร์สสอนเคลือบแก้ว car care detailing จะมีการตลาดและเทคนิคต่างๆนะครับ ให้กับผู้เรียนนะครับ ให้สามารถทำอาชีพ car care หรือ detailing เนี่ย รอดพ้นทุกวิกฤตได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจะจะหมดหมดหมดอะไรแล้ว ตอนนี้ไม่คิดไม่ออกแล้วว่าจะบอกอะไรอีกนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะดูทางทางไลฟ์สดหรือมาดูย้อนหลังก็ตามนะครับ วันนี้มิกกี้มาเล่านะครับ เรื่องของความเป็นมาของ Mega Shield in Thailand นะครับ วันเสาร์อย่างนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนร้านผมนะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ชื่อนี้นะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น มิสเตอร์มิกกี้ Boutique Car นะครับ เร็วๆนี้ครับ วันนี้มิกกี้ มิสเตอร์มิกกี้ Boutique Car ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ